สวัสดีพ่อแม่ผู้ปกครองและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ทีมงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุด จะพาทุกท่านไปชมการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุดครับ ซึ่งล่าสุดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่กันแล้วนะครับ และจะเปิดรับสมัครกันไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจึงพาทุกท่านไปแอบชมการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุดก่อนการตัดสินใจเลือกที่จะพาบุตรหลานของท่านมาสมัครเรียนที่นี่ครับ
ที่เราอยากให้เด็กๆมาเรียนที่นี่กันเยอะๆ เพราะว่าหนึ่งคุณครูเราน่ะจบเอกการศึกษาปฐมวัยโดยตรงหมดทุกคนค่ะ ในส่วนของคุณครูเองก็จบเอกการศึกษาปฐมวัยและก็จบปริญญาโทการบริหารการศึกษานะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเนี่ยเน้นการจัดประสบการณ์แบบกิจกรรมหกหลักซึ่งเราบูรณาการเข้าด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะกิจกรรมเสริมประสบการณ์กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมเสรีกิจกรรมกลางแจ้งและเกมการศึกษานะคะซึ่งอยู่ในสี่สาระหลักสาระการเรียนรู้สี่สาระหลักนะคะเด็กที่มาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่จะได้รับการส่งเสริมพัฒนาการที่มีความเหมาะสมตามวัยในการจัดการเรียนการสอนนะคะเราก็ได้จัดแบ่งเป็นระดับช่วงอายุนะคะอายุสองขวบก็ อยู่ระดับหนึ่งก็มีสองขวบสามขวบสี่ขวบห้าขวบนะคะซึ่งห้าขวบของเราที่เนี่ยจบไปอย่างมีคุณภาพนะคะเราได้เตรียม การศึกษาขั้นพื้นฐานเตรียมพร้อมที่จะขึ้นป หนึ่งไว้จากการที่เราไปสำรวจโรงเรียนที่ว่าเขารับเด็กของเราไปค่ะผลสะท้อนกลับมาเขาบอกว่าเด็กของเรามีความพร้อมมากค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านสังคมคือคือของเรามีความความพร้อมหมดโดยเฉพาะด้านสติปัญญาค่ะคือของเราก็ไม่ได้ด้อยไปฝากใครนะคะ เด็กทุกคนค่ะเราส่งเสริมให้รับประทานอาหารเช้าคือทุกคนพอมาที่ศูนย์ของเราก็จะมีอาหารเช้ารับประทานกันทุกคนนะคะผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงว่า เด็กจะไม่ได้รับประทานอาหารเช้าจะกินมาก่อนหรือว่ายังไม่ได้กินมาก่อนก็ศูนย์เรามีมีความพร้อมให้ตรงนี้แล้วก็ นอกจากนั้น เราก็ยังมีอาหารเสริมนมเสริมให้อีกด้วยจำนวนหนึ่งและก็ในส่วนของอาหารกลางวันนะคะเราก็เอามาจากเมนูไทยสคูลลันซึ่งเมนูทุกอย่างเนี่ยจะมีความที่เหมาะสมกับวัยของเด็กค่ะ สื่อการสอนของเราเนี่ยเป็นสื่อการสอนตามสาระการเรียนรู้ค่ะเราจะดูว่าตามหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ว่าแต่ละหน่วยเนี่ยเราสามารถใช้สื่ออะไรบ้างแล้วก็จัดซื้อตามนั้นแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ มาจากว่า คุณครูผลิตสื่อขึ้นมาเองด้วยให้สอดคล้องกับหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนด้วยค่ะค่ะก็ ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรายินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเลยค่ะตอนนี้อาคารเราก็เริ่มขยายออกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะรองรับเด็กที่จะเข้ามาเรียนนะคะก็อยากให้ผู้ปกครองลองพิจารณาดูนะคะศูนย์ใกล้ๆบ้านแต่ก็มีความพร้อมครูมีคุณภาพก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะเริ่มสมัครตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงสามสิบเอ็ดมีนานะคะสอบถามรายละเอียดหนึ่งมาสอบถามด้วยตัวเองก็ได้สองอาจจะโทรเบอร์โทรข้างคุณครูก็ได้ค่ะศูนย์ แปด เก้า สี่ หก สาม สอง สาม แปด สามนะคะก็ยินดีรับทุกสายค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอเชิญท่านผู้ปกครองส่งบุตรหลานของท่านมาศึกษาเล่าเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุดนะครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุด คุณครูเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ขอเชิญส่งบุตรหลานมาศึกษามากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ปกครองที่จะนำบุตรหลานมาสมัครเรียนที่นี่ เตรียมสำเนาทะเบียนบ้านของเด็ก สำเนาบัตรประชาชนของบิดามารดาและของเด็กด้วยนะครับ รูปถ่าย ประวัติการรับวัคซีนของเด็ก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลคลองขุด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ ทีมข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุด รายงาน